สวัสดีครับ ผมปิแอร์โอกาวาคลิปนี้คุณจะได้รู้จักกับเกม No More Room in Hell ทั้งภาคแรกและก็ภาค สอง และความคิดเห็นของผมเองที่มีต่อภาค สอง ว่ามันจะไปรอดได้หรือไม่ ด้วยความที่เกมนี้ยังเป็น Early Access อยู่ และถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อขาย แต่ผมไม่ได้มารีวิว เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นเพื่อประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติมซอมบี้หนึ่งใน undead ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน แรกเริ่มเดิมทีมันถูกสร้างจากแนวคิดของเวทมนต์ เป็นศาสตร์มืดอย่างหนึ่งของมนต์วูดู โดยการปลุกคนตายมาใช้แรงงาน จนกระทั่งการมาถึงของผู้กำกับหนังอย่างจอร์จเอโรเมโรคำนิยามของซอมบี้ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลจากภาพยนตร์เรื่องนี้ Night of the Living Dead จนเวลาผ่านไปหลายทศวรรษซอมบี้ได้มีบทบาทอย่างมากใน pop culture ทั้งหนังและวิดีโอเกม และแนวคิดต้นกำเนิดที่เริ่มเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ณ ปัจจุบันการกำเนิดของซอมบี้จะอ้างอิงกับหลักวิทยาศาสตร์ซะส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่น่ากลัวกับซอมบี้คือมนุษย์ด้วยกันเอง การเอาตัวรอด ความเห็นแก่ตัว เห็นผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้ง ยังคงอยู่ในตัวมนุษย์อย่างพวกเรา ผมไม่เคยคิดเลยว่าตัวร้ายในหนังหรือในการ์ตูนที่อาศัยจุดวิกฤตและความสิ้นหวังของคนว่าหาผลประโยชน์มันจะมีอยู่จริงๆ
เราจำเป็นจะต้องกลับใจเข้ามาหาองค์พระเยซูคริสต์ผู้ที่ได้สิ้นพระชนม์เพื่อท่านที่ไม้กางเขนเราไม่รู้ว่าแผ่นดินจะไหวหนักขึ้นไหม เราไม่รู้ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า โควิดสายพันธุ์ใหม่ หรือสงครามโลกครั้งที่สามจะมาหรือไม่
แม่งกูนึกว่าโจเซฟซีดความสำเร็จของซีรีส์ The Walking Dead สิ่งนี้ได้เปลี่ยนแปลงวงการนำเสนอซอมบี้ผ่านแนวคิดที่ว่าซอมบี้เป็นแค่เพียง background ไม่ใช่แก่นหลักและเนื้อหาสำคัญ เพราะใจความสำคัญมันคือเนื้อหาระหว่างมนุษย์ที่ขัดแย้งกันเอง ไม่ว่าจะเป็น The Walking Dead The Last of Us แม้กระทั่งเกมแนวซอมบี้ แม้จะมีเกมที่เน้นให้คุณต่อสู้กับซอมบี้มากมาย แต่มีน้อยเกมนักที่เป็นซอมบี้ co-op เล่นร่วมมือกับเพื่อน ส่วนใหญ่จะกลายเป็นเกมแนวแอคชั่น horde shooting ยิงแหลกแหกกระเจิง ผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากได้เกมที่มันเสนอความน่ากลัวของซอมบี้ เพราะในยุคปัจจุบันนี้มันแทบไม่มีแล้ว จนกระทั่งผมเจอกับเกมเกมนี้ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเอ็ด เกม No More Room in Hell ที่สร้างจาก mod ของ Half - Life สอง และที่สำคัญมันเล่นฟรีแน่นอนคุณหาเงินกับ mod ไม่ได้ ด้วยความที่มันเป็น Source Engine หลายคนก็มักจะเอามาไปเปรียบเทียบกับเกมรุ่นพี่อย่าง Left four Dead และคาดหวังถึงการฆ่าแหลกซอมบี้ยิงแหลกฆ่าเป็นฝูง แต่นั่นเป็นสิ่งที่ผิดมหันต์เพราะ No More Room in Hell เกมนี้คือเกม Co-op ที่ติดป้าย Survival Horror โดยแท้จริง คุณไม่สามารถฆ่าซอมบี้ให้หมด map ได้ คุณมีหน้าที่ทำตามเป้าหมาย และเอาตัวรอดหนีได้หนีฆ่าได้ฆ่า เพื่อเป้าหมายเดียวคือเอาตัวเองให้รอด โดยเกมนี้จะแบ่งแผนที่เป็น สอง ประเภท คือ หนึ่ง เอ็ม เอ็ม โอ และ เอ็ม เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม โอ จะเป็นแนวการเล่นผ่านด่านไปยังจุดหมายต่างๆ ที่แต่ละ map ได้กำหนดไว้ ส่วน เอ็ม เอ็ม เอส จะเป็นแนวการเล่นแบบ wave เอาตัวรอดให้ได้นานที่สุดจนถึง wave สุดท้ายแล้วคุณก็จะรอด โดยเกมการเล่นมันจะค่อนข้างสมจริงอย่างมาก โดย interface ของเกมนั้นแทบไม่มีอะไรให้คุณเห็นเลย ไม่มีเป้าเล็ง ไม่มีหลอดเลือด ไม่มีกระสุน แต่กระสุนก็สามารถตรวจสอบได้โดยการกด อาร์ ค้างไว้เพื่อเช็คว่าคุณเหลือกี่นัด ส่วนหลอดเลือดหรือพลังชีวิตก็ไม่มีบอก คุณต้องดูจากขอบจอถ้าหากว่าคุณเจ็บในระดับหนึ่งจอจะเป็นสีแดง ซึ่งเป็นสีแดงที่อ่อนมากๆทำให้คนตาบอดสีอย่างผมดูยากมากจริงๆ มาพูดถึงตัวเอกของเราอย่างซอมบี้ในเกมนี้มันจะเดินช้า มาก แต่มีจำนวนเยอะโคตร จริงๆมันก็มีตัวที่วิ่งได้ด้วย แถมก็มีผีเด็กซึ่งน่ารำคาญไม่แพ้กัน ดีนะมันไม่ขี่ไก่แบบไมครับอาวุธในการจัดการซอมบี้เกมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธระยะประชิด แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปืน แต่ปืนนั้นจำเป็นต้องใช้กระสุนคนละประเภทตามประเภทของปืน และกระสุนนั้นหายากพอๆกับปืน และมีจำนวนน้อย คุณต้องใช้สอยอย่างประหยัด คุณไม่สามารถฆ่าซอมบี้หมด map ได้ คุณทำได้เพียงแค่ยิงเปิดทางเพื่อไปต่อ และนอกจากการบริหารของในตัวคุณแล้ว คุณยังจำเป็นต้องบริหารของให้กับเพื่อนของคุณ เพราะในแผนที่ส่วนใหญ่นั้นมีอาวุธไม่มากพอให้ผู้เล่นทั้งหมด ให้สามารถใช้ได้อย่างสบาย อาวุธมีจำนวนน้อยมาก ยิ่งปืนนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ดังนั้นแล้วการสำรวจจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมากสำหรับเกมนี้ แน่นอนว่าคุณอาจจะมีเป้าหมายให้ไปต่อเป็นเส้นตรง แต่การสำรวจรอบๆดูเพื่อหาอาวุธเพิ่มเติม หรือทรัพยากรอื่นๆที่จำเป็นก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก ในบาง map นอกจากการสุ่ม drop item ยังมีโอกาสที่เส้นทางของ map จะเปลี่ยนต่างออกไปเพื่อให้คุณรู้สึกแปลกใหม่ในทุกๆการเล่น ถึงคุณจะเล่นคนเดียวโดยไม่มีเพื่อน เกมนี้ก็ไม่อาจแบกของทั้งหมดไปได้ มันมีพื้นที่ในตัวที่จำกัด และคุณต้องบริหารทรัพยากรทั้งยากระสุน อาวุธ และถ้าหากคุณโดนกัด คุณจะมีโอกาสติดเชื้อซอมบี้ และแน่นอนมันไม่มียาแก้ นอกจากยาต้านไวรัสที่ไม่ช้าก็เร็ว คุณจะได้กลายเป็นซอมบี้แน่นอน โดยสังเกตจากเส้นเลือดที่วิ่งบนหน้าจอ นั่นหมายถึงคุณเริ่มติดเชื้อแล้ว จริงๆมันก็มียารักษาอยู่แต่มันจะเป็นบาง map เฉพาะ map หรือเฉพาะสุ่มตามกล่อง แต่ใน map ส่วนใหญ่มันจะมักไม่ค่อยมียาให้พวกคุณ มีเพียงแค่ยาต้านทำให้คุณต้องเร่งเวลาตัวเองเพื่อไปยังจุดหมายเพื่อให้ผ่านด่านให้ได้เร็วที่สุด นอกจากการบริหารทรัพยากรแล้วสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือบริหาร stamina ของคุณในทุกๆการโจมตีของคุณจะทำให้คุณเหนื่อย และเมื่อคุณเหนื่อยอาจจะหมายถึงหายนะของเกมนี้เลยก็ว่าได้ เมื่อคุณโดนซอมบี้จับคุณสามารถกด V เพื่อผลักพวกมันออกไปได้ นอกจากนี้เกมนี้ยังมีตัวละครที่ให้คุณเลือกเล่นหลากหลายที่อ้างอิงจากหนังไม่ว่าจะเป็นคิลเลียนเมอร์ฟี่จาก twenty-eight Days Later หรือแม้กระทั่งแพทริกเบรกแมนจาก American Psycho นี่ไอดอลเด็ก sigma เป็นไงโคตรเทความสำเร็จของภาคแรกในกลุ่มเล็กๆ ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาทำให้ในปี สองพันยี่สิบสี่ No More Room in Hell สอง ฉบับ Early Access หรือตัวทดลองก็ได้ปล่อยออกมาให้พวกคุณได้ยลโฉม แต่กลับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบมากมายจนตัวเกมขึ้นแดงในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ กว่าบาทนี่อาจจะหมายถึงเกมแย่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ว่าได้ แต่มันเป็น Early Access เราต้องเข้าใจก่อนอันดับแรก และณตอนนี้ผมเองได้ไปลองเล่นมาแล้ว ห้า ชั่วโมง ณ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าคอนเทนต์มันยังน้อยมากๆ และผมก็ไม่แนะนำให้คุณซื้อหากจะเอามันมาเล่นเป็นเกมหลัก แต่เราจะมาดูสิ่งที่มันต่างออกไปจากภาคแรกกัน คือภาพของเกมภาคนี้มันสวยมากขึ้นจริงๆ เพราะว่ามันใช้ Unreal Engine แต่ว่ายังคงมีสิ่งที่ค่อนข้างหงุดหงิดไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันที่ดูไม่ได้ต่างอะไรกับภาคแรกดูล้าหลัง ในทุกๆการโจมตีในทุกๆการที่ซอมบี้มัน struggle และผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ping เกมนี้มันไม่เคยจะดีเลยตั้งแต่ภาคหนึ่งยันภาคสอง มันรู้สึกว่าเราตบซอมบี้ไปแล้วแต่ซอมบี้มันกลับไม่ได้โดนโดยตรง มันเหมือนมีกำแพงล่องหนบางๆ เหมือนอาวุธที่เราฟาดออกไปไม่ได้โดนหัวซอมบี้มันเลย คือถ้าเทียบกับเกมรุ่นพี่แบบ single player อย่าง Dead Island หรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังรู้สึกว่ามันทำได้ดูดีกว่าและสะใจกว่า ถึงแม้ว่าภาพที่เห็นเวลาคุณโจมตีใส่ซอมบี้แล้วซอมบี้มันจะดูแหวกแต่มันให้ความรู้สึกเหมือนคุณตีไม่แรงเลยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นทั้งเรื่องของเสียงและเรื่องของแอนิเมชันซึ่งโดยรวมแล้วทั้งเรื่องเสียงแอนิเมชัน ping hitbox เรื่องพวกนี้โดยรวมๆแล้วมันรู้สึกยังทำได้ดีไม่เท่าที่ควรสำหรับเกมราคา ห้าร้อย บาท และการใช้ Unreal Engine ไฟว์ ซึ่งในส่วนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะแก้ไหมในอนาคตในภาคนี้ตัวละครหลักของเราจะสามารถเก็บเลเวลได้ และเมื่อเรายิ่งเล่นตัวละครนี้บ่อยขึ้น มันก็จะยิ่งเก่งขึ้นเปิดล็อก skill ใหม่ๆเช่นไม่สามารถติดเชื้อซอมบี้ได้ สามารถใช้มีดฟันได้อย่างรวดเร็ว สามารถเล็งยิงหัวแตกได้ง่าย แต่ถ้าหากว่าตัวละครนี้คุณตาย มันจะตายถาวร สิ่งนี้ได้เพิ่มความจริงจังเข้ามาในการเล่นในแต่ละครั้งให้คุณรู้จักระมัดระวัง และนอกจากนี้สิ่งที่เปลี่ยนจากภาคแรกคือแผนที่ของเกมมันใหญ่ขึ้นมากๆ แต่ก็ไม่ได้ขนาด Open World ซึ่งเกมก็จะสุ่มเกิดคุณตามขอบ map โดยทำให้คุณเกิดแยกกับผู้เล่นคนอื่น แต่ก็จะมี object บอกตามจุดต่างๆ ว่าคุณต้องไปที่ไหนบ้านหลังไหนทำภารกิจอะไร จากขอบของ map และค่อยๆขยับเข้าไปในตัวกลาง map ซึ่งในท้ายที่สุดผู้เล่นทุกๆ คนก็จะมารวมกันอยู่ดี นอกจากนี้ยังมีเสียงวิทยุคอยเตือนว่ามีผู้เล่นอยู่แถบไหนในจุดของ map แม้จะไม่ได้เป็นจุดที่ object ชี้ไปก็ตาม ซึ่งก็สามารถทำให้เราไป regroup กับเพื่อนที่เกิดห่างกันได้ โดยแต่ละสถานที่ที่ขึ้นอยู่ใน map ก็จะมีของดีที่คุณสามารถไปฟาร์มได้ ไม่ว่าจะเป็นปืน อาวุธของอื่นๆ เพื่อให้คุณสามารถใช้ได้ในยามจำเป็น เกมก็จะมี object เสริมตามบ้านต่างๆ เพื่อให้คุณสามารถหากุญแจ หรือปลดล็อกเครื่องปั่นไฟ เพื่อให้คลังอาวุธของบ้านนั้นๆปลดล็อกก็จะมีปืนใช้ และระบบที่เพิ่มมาใหม่อย่างการแต่งปืนในภาคนี้ นอกจากจะต้องเหลือพื้นที่ให้เก็บกระสุน อาวุธและยายังเป็นต้องแบ่งไปเพื่อเก็บของแต่งปืนด้วย เช่นการแต่ง scope การแต่งที่เก็บเสียง หรือการติดไฟฉาย อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันสำหรับเกมนี้นั่นก็คือความมืดผมรู้สึกว่าภาคสองมานี้มันมืดมากๆ และไฟฉายนั้นจำเป็นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และบางอาวุธปืนหรืออาวุธถือมันจำเป็นจะต้องใช้สองมือในการถือทำให้เราไม่สามารถถือไฟฉายได้ ซึ่งน่าจะบดบังทัศนวิสัยเรา เลยมีอีกหนึ่ง item ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือตะเกียงที่สามารถวางตรงไหนก็ได้ เพื่อส่องแสงสว่างเพราะว่า map ภาคนี้มันมืดมากจริงๆอย่างที่ผมบอกไป แต่สิ่งที่หายไปเลยจากภาคแรกก็คือการยิงเพื่อนหรือ friendly fire มันไม่มีอีกแล้ว ฟังดูอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่สำหรับผมแล้วนี่คือหนึ่งในเสน่ห์และปัจจัยที่ทำให้เกมภาคแรกนั้นน่าสนใจ คือในภาคแรกไม่ว่าคุณจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ ในทุกๆการโจมตีของเพื่อนจะต้องระมัดระวังโดนกันเอง และถ้าหากว่าคุณติดเชื้อ โอกาสที่ทำให้คุณโดน damage จากเพื่อนนั้นมันจะยิ่งมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าหากคุณตายในขณะที่คุณติดเชื้อ คุณจะกลายเป็นซอมบี้วิ่งเร็วได้ เกมนี้ซอมบี้ตัวเดียวในเกม สร้างความปั่นป่วนมากๆ และยิ่งถ้าหากว่าคุณมาตายในหมู่เพื่อนที่เขาต้องรับมือจากซอมบี้ข้างหน้า คุณกลับกลายมาเป็นซอมบี้วิ่งข้างหลังและทำให้วงเพื่อนแตก สิ่งนี้มันเลยเพิ่มตัวเลือกระหว่างเกมการเล่นของภาคแรกที่ให้คุณนั้นจะต้องเดินทางต่อไปข้างหน้าเพื่อหายามาช่วยเพื่อน หรือคุณจะยอมยิงหัวเพื่อนแล้วลดจำนวนผู้เล่น แต่กับการภาคนี้มันเอา friendly fire ออก แล้วเหมือนเสน่ห์การตัดสินใจในเรื่องสำคัญของเกมนี้มันหายไปเลย แน่นอนผมเชื่อว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆส่วนพวกนี้สามารถเพิ่มเติมหรือแก้ไขได้ในอนาคต เพราะเกมมันจะเป็น Early Access อยู่ แต่ผมกลับมองว่าต่อให้มันจะพัฒนาดีแค่ไหน อย่างน้อยที่สุดในอีก ห้า ปี เกมนี้จะได้ตายไปแบบเกมรุ่นพี่ของมันอย่างแน่นอน และในความคิดเห็นของผมเอง นี่ คือทางออกทางเดียวที่จะทำให้เกมนี้มีเอกลักษณ์โดดเด่นกว่าภาคแรกไม่ใช่แค่ภาพสวยและจะทำให้ผู้เล่นหลายคนติดพันกับเกมนี้มากขึ้นและต่อจากนี้จะเป็นความคิดของผมแต่เพียงผู้เดียวที่ได้เสนอแนวทางใหม่ของเกมนี้ให้กับทีมสร้างผ่านทาง feedback ให้ทีมสร้างได้อ่านคือการเปลี่ยนแนวเป็นแนว extraction shooter อันดับแรกเรามาดูกันก่อนว่าที่ผมบอกไปว่าเกมนี้จะตายในอีกไม่ช้าอย่างน้อยก็ห้าปีมันเป็นเพราะอะไรเพราะมันเป็นเกมแนว co-op ล้วนๆยิงภาคนี้ยิ่งยิงเพื่อนไม่ได้แถมยังไม่ใช่เกมฟรีอีกเรามาดูกันว่าเกมแนว Co-op Zombie อะไรในตลาดที่ยังฮิตๆอยู่อ่า Left four Dead ใช่แล้วครับมีเกมเดียวเท่านั้นที่ยังคงยอดผู้เล่นสูงสุดถึงหมื่นต่อวันแต่ทำไมกันเกมที่มีระบบใหม่กว่าภาพสวยกว่ากลับไม่ได้รับความนิยมทั้งๆที่ตอนโฆษณาก็อ้างว่าเป็นทีมสร้าง Left four Dead กับ Back four Blood มียอดผู้เล่นไปถึงหมื่นต่อวัน World War Z แตะถึง ห้าพัน ยังยากแต่เรามาดูเกมอย่าง DayZ นะครับที่ว่าทุกวันนี้ผู้เล่นประมาณเฉลี่ย สองหมื่น ถึง สามหมื่น แน่นอนมันอาจจะเป็นคนละแนวเกมที่ต่างกันแต่ผมอยากให้คุณสังเกตข้อนี้ดีๆเกม multiplayer ยังคงมียอดผู้เล่นสูงสุดอย่างมากใช่เลยครับการแข่งขันคนเราชอบการแข่งขันมากเรามาดูห้าอันดับเกมที่ผู้เล่นสูงสุดใน Steam กันว่าคืออะไร ซี เอส จี โอ พับ จี Dota Apex และ Marvel Rivals นี่คืออีกหนึ่งข้อพิสูจน์ทางสถิติแล้วว่าเกมแนวแข่งขันนั้นมักจะรักษาผู้เล่นได้เยอะกว่าและคุณก็ยังสามารถอัปเดต live service หากินเงินเติมจากผู้เล่นได้ยาวๆความเห็นของผมที่ต้องการเปลี่ยน No More Room in Hell สอง เป็นเกมแนว Extraction อาจจะเป็นเพราะผมเล่น Hunt Showdown บ่อยก็ได้ช่วงนี้แต่อย่างน้อยที่สุดเกมนี้มันถูกออกแบบมาให้ดูเอื้อต่อการทำอย่างนั้นมากๆมันมีหลายสิ่งที่เกมนี้มันมีอยู่แล้วแล้วเป็นแนว Extraction เช่นแผนที่เปิดกว้างสุ่มจุดเกิดในระหว่างภารกิจที่ค่อยๆต้องไล่เดินไปตาม map ต่างๆและหาทางไปยังจุด extraction หรือจุดออกสิ่งที่ผมอยากให้เพิ่มคือมีจุด extraction หรือจุดออกหลายจุดมากขึ้นเช่นการหาแบตเตอรี่เพื่อมาใส่รถยนต์และสามารถให้คุณออกได้เพียงแค่ในตี้ของคุณเท่านั้นแต่ยังคงมีจุดหลักที่เป็นจุดใหญ่ที่สามารถ extract ผู้เล่นทั้งหมดออกจาก map ได้เลยและพวกคุณยังบวก เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นแต่ด้านมาอาจจะหมายถึงคุณจำเป็นต้องร่วมมือกันและมันต้องยากมากขึ้นเพราะว่าคุณสามารถยิงกันได้และคุณก็ต้องมานั่งระแวงระหว่างคนร่วมทางที่ไม่ใช่ปาร์ตี้ของเราว่ามันติดเชื้อหรือเปล่าหรือว่ามันจงใจจะหักหลังเราโดยการยิงข้างหลังเราหรือไม่สิ่งนี้จะเสริมเสน่ห์ของความเป็นซอมบี้ที่ไม่ใช่แค่ต้องระวัง undead พวกนี้มากัดคุณตายแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือมนุษย์ด้วยกันเองและทั้งหมดนี่คือความเห็นของผมส่วนตัวแต่เพียงผู้เดียวและไม่ว่าในอนาคตเกมนี้จะเป็นอย่างไรผมก็ยังคงสนับสนุนมันต่อไปอย่างไรก็ดีสำหรับใครที่อยากจะซื้อเกมนี้ในราคาเต็มผมขอเน้นย้ำอีกครั้งว่ามันยังเป็น Early Access ในอนาคตมันอาจจะอัพราคายิ่งขึ้นแต่ดูจากสภาพณตอนนี้ผมไม่เห็นถึงความเป็นไปได้ที่เกมนี้จะราคาโดดไปถึง หนึ่งพัน บาทได้เลยและต่อให้แม้จะเป็นราคา ห้าร้อย บาทใน Early Access ผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนเล่นอีกอยู่ดีและก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ฟังผมโม้มาถึงจนจบขอบคุณสมาชิกรายเดือนทุกท่านอีกครั้งสำหรับ Air Member ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยจะมีเนื้อหาอะไรเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามมาไลฟ์สดให้พวกคุณทุกๆวันใครที่อยากดูผมไลฟ์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้และวันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดจนถึงวันนี้ หนึ่งหมื่น ซับผมก็ยังดีใจว่าผมมาได้อย่างไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ